สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องวัดสุขุสุคน
งามแท้
วันนี้อยู่ในป่า
จะมางามแท้นี่นะ
อีหยัง
โคตรโพ
อ๋อมาเก็บเห็ด
นี่จ้าพี่น้องจ้าสวยจ้าสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน
เก็บเห็ดพี่น้อง โอ้เห็ดละโงก
เข้ามาฮอดแล้วก็เห็นรถพี่น้องฮอดป่าเห็ดแล้วก็เห็นเลย
เนาะเข้ามาปุ๊บก็เห็นปั๊บโลด
เห็นละโงกครั้งแรกจ้าออกงามอีกพี่น้อง
อืมสองดอก
สองดอกนี่ก็จะพอแกงจ้า
เป็นคู่กันเลย
เลิศๆนะคะ
ปาดคือมาคักเทบัดนี้
นี่ งามขนาดพี่น้อง สองดอก ดีใจค่ะขอมาปลากไรรถค่ะพันไปหอดใสอยู่ค่ะ
เข้ามาเขาเดียวเห็นปุ๊บโลดนี่
นี่พี่น้องได้สองดอก หมูในออกสองดอกนะคะ หมูมีไข่มันมอนพี่น้อง
เนาะ หมูมันบ่มี
งามแท้งามว่านะคะเห็ดละโงก นี่จ้าหมานจ้า
สิมาอีกบ่เนาะ หาเลาะมันอีกต่อไป
รอตามต่อไป
เข้ามาเลาะอยู่ในป่ากา
อาจารย์กันหลายหลาย
เสียงจักจั่นกะฮ้องวุ่นๆอยู่
เราก็บอกตามมาติดจักรจันทร์นำ
เข้ามาหาเลาะฟังเสียงจักจั่นแล้วก็หาเห็ดนำ
เดี๋ยวจักรจันทร์เห็นบ่ ไม่ได้ตังมาติดนะ
เนาะบ่ได้ถือตังมาติด
มันเดจักรจันทร์
อืม
จ้าจักรจันทร์แซวพี่น้อง
จักจั่นเซลๆอยู่
อ๋อเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้องเห็ดเผึ่ง ดูจ้าเห็ดผึ้งนะคะพี่น้องขานี่ค่ะ สวยๆยั่วๆจ้า นี่ ได้เห็ดผึ้งไปละค่ะพี่น้องต้องหาเบิ่งหมู่มันก่อนเดี๋ยวหลายไปแจ๊ก มาเลาะหาเห็ดในรอบ แรกของปีพี่น้องเอ้ย นี่จ้าเห็ดเผิ่ง พ่อยังไง เอาสีมันพ่อเห็ดแล้วพี่น้อง
เห็ดนะ
เห็ดเผิ่ง
เห็ดผึ้ง ออกล้นนะ ออกล้นแต่แบบเบิ่งทรงนี่
แมนเห็ดเผิ่งพี่น้อง
ได้สามดอก สามดอกเลยนี่เห็นบ่
ได้สามดอกนะคะนี่ก็ได้เห็ดเผิ่งคือกันพี่น้อง จ้าพี่น้อง สาย
สบายดีจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเพิ่งสิมาหา
พ่อเห็ดเผิ่งอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าเห็ดเผิ่งโอ้ยเผิ่งอันนี้ เห็ดเผิ่งก็มีหลายสายพันธุ์เด้พี่น้อง อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ โอ้เห็ดเผิ่งขาวนะเห็ดเผิ่งขาวเห็ดเผิ่งเหลือง
งามเลยเนาะ
โอ้งามเลยพี่น้องดอกงามงามเลยพี่น้อง งามอีหลี สองดอกหนึ่งบะ
เก็บได้ได้ดอกหนึ่ง
อ๋อเห็นหมูมัน
เดินไปเลยมา
นี่จ้าพี่น้องเอ้ยวันนี้มาหามือแรกครั้งแรกโอ้ยพอแกงแน่นอนหักกันมาก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง
เก็บได้สิเนาะ
งามขนาด
มาพี่น้องมาหาช่วยกันแน่
<laughs> ก่อนจะพูดว่าเฮ็ดออกเขาเจ้าก็ลงโพเขาจะได้เฮ็ดละงูกหลายหลายพี่น้องก็เลยพักกันมาแล้วงานแต่งพี่สาวเลยพักกันมาเลยค่ะ
จัดการกับห้องจัดการ
เคลียร์ของแล้วก็มาหาเห็ดเลยค่ะ เห็ดอย่าง
ผมจ้า
เอารถ
เห็ดหวาย
โอ้ดอกประกำงามหนึ่ง
นี่
นี่จ้าพี่น้อง
เห็ดหวายเขาเอิ้น
เอออันนี้ปะปะเจอเห็ดหลาย
แม่นอันนี้เห็ดหวาย
เออบางคนเออเห็ดขม เจออีกแล้วจ้าหนึ่งดอกค่ะพี่น้องค่ะมันคือเห็ดเผิ่งนั่นเองค่ะ นี่จ้าพี่น้อง ซูมพี่น้องเบิ่งนะคะ เห็ดแต่มันออกหลายมือเลยบ่จ้าเห็ดแต่นี่พี่น้อง คือเห็ดเผิ่ง แกงแซ่บเลยพี่น้องค่ะ โพดโพดเสียงจักรจัน
เออก็มาตีจักจัน
สนั่นพันพื้นเอิ้นกันก็จะบ่ได้ยินนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ป่าเห็ดพี่น้อง โอ้คันท้องห้องเอ นะพี่พ่อยังคะ
พ่ออีกแล้ว พ่อเฮ็ดนี่เนาะคนมันหมานเฮ็ดเพิ่ง
เห็ดยัง ปาด
นี่สองดอกดอกใหญ่นั่นนี่กัน
เอาดอกไงพี่น้องนี่
ดอกใหญ่นี่ดอกนี่มัน
เห็ดแต่มันออกลายมืออะไร
เฮ็ดออกจะโดนนะจักเนาะ
ออกสองมือสามมือแล้วก็ซ้ำสิ
แต่แต่แต่หมื่นห้อนอันบ่จักเนาะ
โอ้ย
หมื่นถูกนะ
นี่
ฮะ
ขาหักกันจะพอ
ในดอกใหญ่
ว้าพี่น้องหมานอยู่นะคะ
หมานอยู่มื้อนี้
หักกมาไปวันหอดใส่
มื้อแรกก็แหกหมาน
แหม่นสิพอแกงแล้ว
มาคนเดียวเข้ามาที่พ่อแกงนะ
เห็ดออกลายอยู่พี่น้องเห็ดเผิ่งเห็ดละโงก เห็ดละโงกหักก็ได้สองดอกได้เห็ดเผิ่ง
หาแบบง่ายๆ หากินง่ายๆเกิน
จะได้กินแกงเห็ดละค่ะพี่น้องเอ้ยเห็ด
หากิน
ฟิตไว้ในตู้ก็ยังกินบ่เบิดอยู่ค่ะจะได้กินเห็ดใหม่หรือเห็ดรัดใหม่ละค่ะ มาแล้วก็สิแกงเห็ดกินนะคะ ของแซ่บอาหารจากธรรมชาติพี่น้อง หาตามธรรมชาติ
คือว่าทั้งบ้านก็ออกอยู่จักเนาะ
อ๋อเขาเรียกกันฝนตกคือกันนะ
บ่ได้โทรบอกแม่ก็
ฝนดีก็ทั้งนี้บ่ละ
อาจจะดีมั้งโอ้โห คือว่าตกอยู่แต่ว่าฝนตกอาจจะออกเนาะ
พี่น้องเบาสีมันพ่อเฮ็ดอีกแล้วจ้า
พ่ออีกแล้วสามดอกนะ
ป้า ที่รักข่อยก็หาเห็ดบานแต่พี่น้อง
มาเนี่ย
เพิ่นได้หลายดอกนะพี่น้องเพิ่นหาเห็ดหมาเนี่ยโอ้ยนี่พี่น้องมีแต่ดอกงามๆนี่ค่ะ
สามดอกนะนี่
เห็ดเผิงเลยเนาะ พี่น้อง สามดอกนะครับพี่น้องขา
เห็ด เห็ดเผิ่งนะ เดี๋ยว
เห็ดขมเห็ดขม
เห็ดขม
เอาหมดละค่ะปีที่แล้วนะพักกันมาหาเห็ดนะอยากได้อยากได้เห็ดขมนะบ่มีมีแต่เห็ดเผิง
ทุกอย่าง ทุกอย่างคงหนาเว้ย
ปีนี้แบบมี
ที่จะกินได้
อันใดที่กินได้ก็เอาหมดค่ะพี่น้องค่ะ
หาต่อไปอีก
แม่นพี่น้องก็ฟังเสียงจักรจันทร์ไปนำนะคะ ปีนี้นะอาจจะสมบูรณ์กว่าปีที่แล้วเพราะว่าฝนมันดีพี่น้อง จักจั่นก็มีเห็ดก็มี เห็ดก็ออกไว ปกติเห็ดออกเดือนห้าเดือนหกปีนี้ออกตั้งแต่เดือนสามเข้าฝนตกดี พี่น้องเอ้ย
มาอีกแล้ว
มึงเศร้าเดี๋ยวก็ตื่นแต่ตีสามมาเห็ดเวียกกับบริซ้อนะคะมาหาเห็ดต่อนะคะกำลังตื่นเต้นเห็ดออกครั้งแรกเดี๋ยวพี่น้องพ่ออีกเลยพี่น้อง
อืมตัวใหม่ๆก็มีตูม
โอ้ยงามไหน งามงามดอกนี้สวยสวยดีพี่น้องนี่ นี่จ้ากำลังออก
กำลังออกใหม่ๆ
สามดอกอีกแล้ว
สามดอก
เก็บไปเก็บสามดอก นี่จ้ะ ยั่วๆนะคะ
สามดอกนี่กินเบิดแต่ค่อยมีดอกเดียวกินบ่เบิดได้
<laughs> สามดอกมันจึงอิ่ม กินสามดอกมันจึงอิ่ม
โอ้ยจะมันนาน
เห็ดก็ออกดอกกระเจียวก็ออกปีนี้ดอกกระเจียวกับสมสิกิน นี่จ้าพ่ออีกแล้วจ้าพี่น้องค่ะ สามสิบเก็บนะคะ ว้ายเห็ดเห็ดเห็ดค่ะพี่น้องมันคือเห็ด เบิกงามได้ก็เป็นเห็ดคือเก่าจ้า นี่ค่ะ พี่น้องหักกะมากับพ่อแกงแล้วจ้านี่ค่ะพี่น้อง
เอาละ
หักกะมาฮอดกะสิพ่อแกงแล้วค่ะนี่จ้าได้หมอหนึ่งเลย
รหัสสีค่ะ
ตอนสิแซ่บบ่ได้กินดนแล้วพี่น้อง ตอนอ้ายพ่อเห็ดอีกแล้วอันนี้งามอ้ายเห็ดผึ่งสวยๆจ้านี่มีแต่ดอกสวยๆพี่น้อง อ้ายงามแท้งามว่าพี่น้องเอ้ย นี่สวยอยู่ จะอ่อนเด้ นี่พี่น้องซ้อนบอกเห็ดผึ่งขาวจ้าบดแซ่บอยู่ในนี่แหละจ้าพี่น้องขา โอ้ยสามดอกหาดูหาหมูมันดู อ้ายพ่อเห็ดกระเทยพ่อเห็ด ปวดโพว่างาม นี่ค่ะพี่น้อง เก็บจ้าเห็ดสวยๆจ้าพี่น้องขาดอกพอดีแกง
เก็บเอา นี่พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องพี่น้องเอ้ย
ว้ายยังกลามไปอีกอยู่นางมันที่เขี่ยเมื่อกี้นี่ มีแต่ดอกงามๆโอ้ยตื่นเต้นพี่น้องหาเห็ดครั้งแรก
เห็นบ่พี่น้อง
ครั้งแรกในรอบปีค่ะ
มาพี่น้องมาหาซอยแน่นี่น่ะ
มากับมารวมมีแต่ดอกงามๆ ป้าเห็ดแต่ว่าปี
น่ะปลาดอกนี่นะ
ปีนี้กินเห็ดตั้งแต่เดือนสามพี่น้องเอ้ย นี่ดอกนี่อ้าย เลิศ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 บ้าก็ไม่ได้เสียเที่ยวนะคะ
เออ
เก็บงานอันเฮ็ดงานแล้วแล้วกัน งานแต่งเอ้ยแล้วแล้วก็มาเลยพี่น้อง เห็นก็เจ้าโพสต์ลงเฟซ กับพ่อเฮ็ดจ้ามีแต่สวยๆงามๆจ้า เลิศเลิศ
มองข่อยเก็บอะไรบ่ได้เคลียร์ข่อยนะ
ลืมเคลียร์บ่
หลายหลอดเลย
<laughs> พ่อบ่ นี่โอ้ยสวยนะคะพี่น้อง เคลียร์ค่ะเคลียร์ค่ะ สำสีเคลียร์
เออ เห็นดอกงาม อืม บ่ได้เคลียร์จ้า
ที่จริงย่างกายไปรอบหนึ่งเลยได้บอลนี้นะ
ที่เฮาอยากตายไปได้ดอกเลย
ย่างกายไปรอบหนึ่งเลย นี่ค่ะ แห่งเคลียร์แห่งก็ได้ใส่งามบ่นี่พี่น้อง
ไม่สวยเลยค่ะเห็ดขานะคะ
แห่งเคลียร์แห่งก็ได้นะคะ งามงาม เลาะไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง มันคือเห็ดนะคะ อันนี้ก็คือเห็ดอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แต่อยากแก่บ่ดอกนี่เถาแล้วบ่จัก โอ้ยมันได้เถาค่ะ
เอาบ่
เอาหมดค่ะเอาทุกอย่างที่ขวางหน้าเพราะเรามาหาเห็ด เรามาหาเห็ด ให้เต็มกระตาหรือไปแกกินให้มันสะใจนี่พี่น้อง จะได้เห็ดตับเต่าแต่บ่ทันเขา
พี่
สี่ ไปยาเหือ ไปดังไฟ ไปจักดอก
โอ้มานอยู่ หลายดอกอยู่
แล้วก็ไปเห็ดเนี่ยพนวนเก็บเห็ด
วนไปวนมาเอาเห็ดไปเห็ดไว้เห็ดผึ่ง
อ๋อนี่เห็ดเผิง
เห็ดขม
เห็ดเผิงดอกนี่งามพี่น้อง
พอดี
แล้วก็เห็ดขมจ้าได้อยู่จ้าพี่น้อง
แกง ออกออกออกเป็นหมู่ออกนะ
ไปต่อไปต่อ มาเห็ดมาหายามเที่ยงยามบ่ายพี่น้องเอ้ย
ตอนเช้าให้ซอยงานต่อ
จริงๆมันต้องหายามเช้ามันจังมาน ไอ้มาหายามเที่ยงยามบ่ายเพราะว่าคางานดองนะงานแต่งก็เลย ได้พากันมาหายามนี่
ซอยเนี่ยเที่ยงงานซอยกันหลายอยู่แล้ว
แต่ก็พอได้แกงอยู่จ้ะพี่น้อง วันเช้าเดี๋ยวเขาเจ้าได้เฮ็ดละโงกคนละกระตากระตาเขาเจ้าลงเฟซไปแล้วเอ้ย เลยพากันแหกหอมออกมาหา
สงสาร
พอเห็ดอีกแล้ว มันคือเห็ดเอียงครับพี่น้องขา นี่ค่ะอยู่ข้างคอนใหม่ นี่คือเห็ดผึ้งขาวหรือเปล่า เห็ดผึ้งขาวจ้าพี่น้องจ้า ยังพอเรื่อยๆอยู่นะคะ แต่ก็เมื่อยขาลอยแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ก็พ่อเทศกับผ้าจ้า นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดละโงกดอกเดียวคือเห็ดกำพร้าค่ะ นี่ค่ะ สวยๆงามๆนะคะพี่น้องค่ะ ทำไมหนูไม่ออกเป็นโม่ละลูก จ้าพี่น้อง เห็ดละโงก
อืม ไหนเห็นงูอีกแล้ว
เห็ดละโงกอีกหนึ่งดอกค่ะ พี่น้องเอ้ยเสด็จเลาะเมื่อไรเมื่อย มาหาเห็ดไปมาหายามเที่ยงใครเต้นบ่ค่อยแดดปานใด
แดงจนลักลอย อยากกินน้ำ
ย่างหอบโคกค่ะตอนนี้ก็เริ่มเบิดแห้งแล้วก็หิวน้ำแล้วก็น้ำก็ไม่ได้ถือมา
อยากน้ำ
น้ำก็มีได้ถือมา ฟ้าดินเขาจัดโพดโพ
หาเฮ็ดกะมานเนี่ย บอนมีก็มี
แม่นเฮ็ดมันเฮ็ดเดือนสามบ่คือเฮ็ดเดือนหกพี่น้อง
แม่น บอนมีก็มี
บอลออกก็ออกบอลบ่ออกบ่ออก
ย่างเลาะนะป้าจนได้ตามเคยก็คิดว่าใบตองเป็นเห็ด
แม่นสีใบตองก็คือเฮ็ดขนาด
ใบตองก็คือเห็ด จ้าสำไรตา
ได้หลายสถิสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหัวปีเฮ็ด เฮ็ดเดือนสาม
หาอะไรจะมีก็พอได้กิน
เดือนสามก็ได้กินเฮ็ดป่าหวายเก่าด้วยนะ หวายน้อย
หวาน
หวายน้อย เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ยจะเมื่อยพี่น้องไปหาเฮ็ดก็ได้นี่แหละได้ซ้ำนี่แหละค่ะพอได้แกงอยู่จ้า นี่ค่ะ พอได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ย ก็หลายเติบได้กินขาบหนึ่งอยู่ ก็ได้กินน้ำมูลอะไรเฮ็ดก็ได้
โอ้ยทำไมบงเขาก็ออกมันเนี่ย
เพื่อเป็นหน่อเนาะ
เนี่ยมันแตกนะเป็นหนอเป็นหนอนี่นี่นี่
ปานนี้ก็สิได้เมื่อแหละพี่น้องเอ้ยเมื่อยเด้เมื่อยเราหอบโคกได้เฮ็ดซ้ำนี่จ้าหาไปหาตอนเที่ยง นี่ค่ะเขาเอาเบิร์ดก่อนต้องไปหาอื่นเศร้าจากสิหมาน นี่ค่ะได้ซ้ำนี่ละจ้าข้างในยังสิหมุนเบิ่งหน่อไม้อีกอยู่หน่อไม้บงก็ออกลายพี่น้อง
หมุนเบิ่ง
สวัสดีครับก็จะได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยจะได้ฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่เด้อจ้าพี่น้องฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจเด้อจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีสุขุสุขคนเด้อจ้าสบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง บรรยากาศอยู่ห้วยทางลงห้วย
ทางเมื่อบ้าน
ทางเกียนเก่า